สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YSNDP นะครับผมวันนี้ก็ กลับมาอยู่ในดันเจี้ยน เดิมนะครับที่เอามาให้ลงใหม่ในวันนี้นะครับผมประจำวันพุธเนาะวันนี้ก็จะเป็นเจ้าของเจ้าคอมปี้นะครับคู่กันเนาะโอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเราจะมาดูของเทคหลักที่จะได้ในกล่องเทคหลักก่อนนะ กล่องเทคหลักก็จะเป็นตัวของอานนะครับอาน ทาเปจารานะครับแล้วก็เป็นตัวของเสื้อเทคนะครับแล้วก็เป็นหมวกกันหนาวแล้วก็เป็นปืนเทคไรเฟิลนั่นเองนะครับผม โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมเอ้ยตัวอะไรวะ เอ้ามาจากไหนอะ อ้าว โอ้โหแล้วประเด็นคือผมไม่ได้ให้นี่มันสู้ไง ปล่อยไปตามธรรมชาติแล้วกัน เอ้ยไม่ได้ ต้องให้มัน passive หรืออะไรอะ Attack Target นี่แหละตรงนี้ถูกแล้วโอเค ให้มันตามธรรมชาติของมันไป โอเคก่อนอื่นก็เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับจะมาดูก่อน วันนี้ผม สู้กับบอสแมงมุมใช่ไหมซึ่งผมจะเตรียมเกาะไป2ชุดเนื่องจากว่ากันระเบิดนั่นเองเนาะเป็นชุดสี น้ำเงินนะครับของผมเนาะซึ่ง มันใกล้จะแตกแล้วแต่ว่าผมจะยังไม่ซ่อมเพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนสีเหลืองหน้าดันเอานะครับ แล้วก็ เอากระสุนไป350นัดนะครับผมแล้วก็เอาโบล่าไปด้วยเพราะว่าวันนี้เจอกับ แรปเตอร์นะครับเจอกับห้องแรปเตอร์ผมไม่แน่ใจว่าแรปเตอร์อ่ะมันพุ่งเร็วใช่ไหมเราจะคล้องโบล่าทันไหมแต่ว่าผมเอาไปเผื่อกันเนาะ เอาไปเผื่อถ้าไม่ทันผมก็ใช้ดาบฟันนะครับจริงๆใช้ดาบฟันจะเร็วกว่าเนาะโอเคเราไปลงไปเลยดีกว่าเนาะจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ไปกันเลยโอเค เข้ามาแล้วครับผมเป็นดันหนาว เราลืมอะไรป่ะไม่น่าลืมนะโอเคนะครับผมทีนี้เราก็จะขึ้นไปข้างบนนะ เอ้ยข้างบนมันอยู่ไหนวะ ข้างบนอยู่ไหนนี่เหรอ นี่ตรงนี้ต่างหากข้างบนนะครับเพื่อที่จะไปเอา ข้างบนนี้เพื่อที่จะไปเอากุญแจก่อนนะครับผมเราต้องไปเอากุญแจก่อนอันดับแรกนะครับ นี่เลย ไม่มีกับดักใดๆนะครับตรงนี้ยังไม่มีกับดักใดๆนะ ไปกันต่อครับผม โอเคตรงนั้นเราไม่ไปนะครับเพราะว่ามันเป็นกล่องธรรมดา มันให้ครึ่งชั่วโมงอ่ะเราไม่ต้องเก็บกล่องอะไรมากก็ได้เราสู้ห้องผ่านก็ถือว่าโอเคละ ต่อไปเป็นห้องของคุณคอมปี้นะครับผมคุณคอมบี้นะก็อุ๊ยโอ้โหมาถึงก็เลื่อนรถเลยมา เข้าไปบวกเลยฮะของคอมบี้ก็คือจะเป็นเวฟนะครับ เวฟได้กี่ตัวผมไม่แน่ใจว่ะหูโอเคไม่ต้องละมันจะบวกเข้ามาอย่างนี้ปล่อยไม่บวกเลยฮะ โอเค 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 อ๋อ2 wave น่าจะ2 wave นะ ถ้าเกิดว่าประมาณนี้ น่าจะ2 wave แหละ เพราะว่า ก็ยืนฟันปกติไปเลยฮะ ยืนฟันไปเลย คอมปี้มันตีไม่แรงฮะ นี่เห็นปะ ก่อนมันจะจิกเรา มันต้องแบบ เหมือนแบบมาตอมเราก่อนใช่ไหมนี่ครับผม แล้วก็ทิ้งไปให้หมดนะฮะ พวกเนื้อดิบนะครับ โอเค แล้วหลังจากนั้นก็ขออนุญาตใส่เป็นชุดเทคเลยแล้วกัน เพราะว่ามันต้องวิ่งนะครับ เพราะว่ามันต้องวิ่งเนาะ เอ้า ผมลืมใส่ เอ้า ผมใส่ผิดนี่หว่า โอเค แล้วหลังจากนั้นก็วิ่งไปตรงนู้น เอ้ย วิ่งไปตรงนู้นทำไม วิ่งตรงนี้ดิ ถูกแล้ว ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลงไปข้างล่างกันนะครับวันนี้ ดันง่ายๆเนาะ ดันนี้รู้สึกเป็นดันระดับ hard ปะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่าออกแนวง่ายไปหน่อย ออกแนวง่ายนะครับ hard ที่ไม่ hard อะ งงเหมือนกัน มาทางไหนอ่ะ ปุ๊บ ทางนี้เหรอ ใช่ใช่ถูกแล้วนะครับ มาทางนี้นะครับผม มีโดโด้ด้วยฮะ อ๋อ อันนี้ก็ของพรีเมียมสินะ อ๋อ นี่ไงพรีเมียมชิ้นแรกของเราในวันนี้นะฮะ ห้องนี้เลย อยู่หลังสุดตรงนี้ครับผม เรียบร้อยฮะ ไป โอเค ตรงนี้ก็หมดแล้วนะครับ พรีเมียม แต่ก่อนอื่นเราจะต้องลงไปข้างล่างตรงนู้น ห้องนี้เราเลี้ยวลงตรงนี้ครับผม ไม่มีกับดักเลยนะท่านผู้ชม วิ่งยาวๆได้เลยนะครับ เห็นปะ วิ่งยาวๆเลยท่านผู้ชม ไม่มีกับดักใดๆนะครับ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็จริงๆก็คือผมจะตัดภาพก็ได้นะ เพราะว่าแบบว่าจะได้เร็วขึ้นเนาะ แต่ว่ากลัวบางคนไม่เข้าใจนะครับ ผมก็เลยไม่ตัดดีกว่านะ หลังๆมาก็ไม่ค่อยได้ตัด ออกเท่าไหร่ครับ ไปไหนก็คือบู๊ไปสุดๆเลยฮะ อันนี้เราต้องตรงไปข้างล่างนี้ ปึ๊บ มาตรงนี้ต่อ ตรงนี้ไม่มีกับดักครับผม เห็นไหม ยังไม่มีกับดักเลย ระดับ hard แล้วเนี่ย ผมก็ว่าอยู่มันแบบง่ายอยู่นะ ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นนะครับ ห้องข้างหน้านี้ ออกข้างหน้าตรงนี้ว่ะ ยังไม่ใช่ตรงนี้ โอเค ข้างหน้านี้เป็นห้องของ ตัวอะไรอ่ะ มันเป็นหมาป่ากับค้างคาวอ่ะ มันไม่ใช่ Juggernaut ด้วยอ่ะ มันเป็นแบบธรรมดาเนาะ โอเค มา หมาป่านะครับ หมาป่ากับค้างคาวลด speed ซึ่ง ใช้ปืนยิงก็ได้ อะไรก็ได้นะ แต่ว่าผมจะ ใช้เดินแล้วก็ฟันเอาฮะ อ๋อ หมา โอ้ ไม่ใช่หมาป่า เอ้ย ไม่ใช่ค้างคาว เสือ เสือเขี้ยวดาบ มองผิด มองผิด นึกว่าค้างคาว มองแผนที่ผิด มาแล้ว มันเกิดมาแล้ว ให้มันหอนไปเลยก็ได้นะ จริงๆใช้ปืน เอ้ย ใช้ปืนยิงก็ได้นะ เดี๋ยวเราบอกใช้ปืนฟันพูดผิดเฉยเลย นี่ไงเนี่ย ใช้ปืนยิงไปเลยก็ได้นะ จริงๆอ่ะ เพราะว่ามันก็กว่ามันจะหอนเสร็จอะไรเสร็จนะครับ ก็เห็นไหม มันแค่ลด speed เราแค่นั้นเองฮะ นี่นี่นี่ โอเค ง่ายๆเห็นว่าท่านผู้ชมไม่ได้ยากเลยอ่ะ มันเป็นดันระดับ hard ก็จริงแต่แบบไม่รู้มัน hard ตรงไหน น่าจะ hard แค่บอสปะ โอ้ย ไม่โดน โอเค ผมว่าน่าจะ hard แค่บอสอะผมว่าน่าจะ hard แค่บอสจริงๆแหละบอสมัน โอเคอยู่หรอก ถือว่าเราอยู่ในระดับที่โหดอยู่นะครับผม ขออนุญาตใส่เป็น ชุดเทคแล้วกันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องวิ่งกันต่อ โอเคครับผมห้องข้างหน้านี้นะครับ โอเค ตรงนี้เป็นอะไรเนี่ย พรีเมียมไหมอ๋อ นี่พรีเมียมชิ้นที่2ครับผม นี่พรีเมียมชิ้นที่2แล้วข้างหน้านี้ก็จะเป็น กุญแจนะครับผม ห้องกุญแจแล้วนะครับ เห็นไหม ง่ายๆ แต่เรายังไม่ผ่านกับดักอะไรเลยนะ กับดักที่เราผ่านเนาะ ตอนนี้ยังไม่ผ่านเลยใช่ไหม น่าจะยังไม่ได้ผ่านกับดักอะไรใดนะครับ โอเค นี่มาตรงนี้ต่อนะครับผม เดี๋ยวเรากลับไปจุดเกิดกัน อ้าว ไม่ใช่ตรงนี้นี่หว่า ตรงไหนวะ นี่ตรงนี้ โอเคนะครับผม ก็เดี๋ยวผ่านไปจุดเกิดแล้วก็ ผ่านยาวๆกันเลย ปึ๊บไปจุดเกิดเสร็จแล้วก็น่าจะเข้าประตูนั้นได้แล้วนะครับผม บางคน ลืมครับ บางคนดูผมเพลินไปหน่อย แบบบางทีแบบกอข้ามไง กอคลิปผมข้ามอะไรเงี้ย เพราะบางจุดมันก็น่าเบื่อใช่ไหมล่ะ เพราะว่าบางคนก็รู้แล้ว ลืมฮะ ลืมเก็บกุญแจตามผมฮะ ต้องกลับไปเอาใหม่ โอ้โห ผมรู้สึกเสียดายแทนเลยนะฮะ เดินไปเดินมานะ เสียเวลาเลย แต่ว่าก็มันก็ง่ายๆแล้วดันนั้นนะฮะ ก็ยังโชคดีที่ยังง่ายอยู่ ถ้ายากก็ แย่เลยฮะ มึกตานั้น มันต้องเดินกลับไปเอากุญแจใหม่ไง มันก็ถือว่าโอเคอยู่ เดี๋ยวผมขอดูสักครู่หนึ่งครับ แผนที่จำไม่ได้ ว่าเดินไหนต่อ โอเค เอ้ย ไม่ใช่ทางนี้ ทางนี้นี่หว่า ชึบ โอเคครับผม เห็นปะบอกยังไม่ต้องเซฟ ยังไม่ต้องอะไรเลยนะ นี่คือแบบ วิ่งเดี่ยวๆมาเลย นี่ใช่ไหม โอเค ทางนี้เจอแล้วนะท่านผู้ชม ปึ๊บ ลงมานี่นะครับผม แล้วก็มาตรงนี้ต่อ แล้วก็เข้าประตูฮะ จริงๆก็คือเดินวนไปตรงนี้เลยก็ได้ นี่นะครับ ประตูมันก็อยู่นี่อยู่แล้วนะ นี่นะครับ ประตู โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไป save แล้วกัน เพราะว่าห้องข้างหน้าเป็นห้องของ raptor นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วทุกครั้งผมเจอประตูนี้ผมก็ต้อง save อยู่แล้วเนาะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตออกไป save สักครู่ครับ โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่มาอยู่ที่ประตูเนาะ จากไปเราไป save มานะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นห้องของ raptor นะครับผม ต้องรีบฆ่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นห้องหนาวนะครับผม โอเค มา ผมไม่รู้หรอก อุ้ย 4 ตัวเหรอ หรือกี่ตัว โอเคแล้วหลังจากนั้นก็ฟันนะ เฮ้ย เฮ้ยโดนเราด้วยว่ะ โดนเราด้วยเฉยเลยเมื่อกี้โอเคเห็นไหมก็คือเนี่ยประมาณนี้ง่ายๆนะครับผมแต่ว่าเราต้องรีบเนาะ มาละ โอ้ยแย่แล้ว โอ้ยเกือบ มาดิเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะสูตรนี้ก็ถือว่าดีนะครับก็ไม่ต้องเสียเลือดอะไรมาก อาจจะโดนตีนิดหน่อยนะครับจากการที่เราวิ่งไปใกล้ๆมันนี่แหละ โอเคเห็นไหมล่ะแค่นี้ โอ้ยมันไม่โดนผมนี่หว่ามันโดนเพื่อนมัน ก็ว่าโดนตีโดนผมอ๋อที่ผมเลื่อนรถเพราะว่ามันหนาว มันหนาวมันหนาว ใครจะมาก่อนอะ เอ้ยมันเอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว แย่แล้ว โอ้ยเกือบตาย อะไรเล่าอะไรเล่าอะไรเล่า <laughs> ก่อผมจะเบิดไปเนี่ยเมื่อกี้ผมพลาดเมื่อกี้ผมพลาดเมื่อกี้เพราะว่าลืมไปว่าถ้าเกิดเราล็อกโบล่าก็จริงแต่ว่า เราไปล็อกโบล่าใกล้ๆมันก็ยัง ตีเราได้นะเอ้ยมันก็ยังแบบเกาะขาเราได้นี่หว่าลืม เฮ้ยเกือบแล้วเมื่อกี้โอเคเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนก่อนท่านผู้ชมเพราะว่า ข้างบนเนี้ยมันจะมีของเทคหลักนะครับตรงนี้ข้างบนนะต้องมาแค่ช่องนี้เท่านั้นเนาะ อีกช่องหนึ่งผมไม่แนะนำแล้วกันเพราะว่าผมไม่เห็นว่ามันเป็นอะไร นี่นะครับผมตัวนี้เป็นของเทคหลักหรือเทครองวะ เทครองดิอันนี้ต้องเป็นเทครองใช่ต้องเป็นเทครองก่อนโอเค เป็นเทครองเสร็จแล้วเราก็จะลงไปข้างล่างกันครับผมตรงนู้นนะครับผม ที่เป็น arc arc กับ X ใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ X I อะไรสักอย่างอะที่ผม ดูว่าผมเรียกผิดว่ะ <laughs> โอเคก็คือไอ้หนามทิ่มนะครับโอเค เราก็จะมาท่องกันครับผม มาหนาม ขวาน หนามโอเคแล้วก็มาขวาน ขวานขวานแล้วก็รอหนามครับผมหนามมา แล้วก็รอขวานแล้วก็หนามโอเค ถือว่ารอดแล้วนะครับผมข้างหน้านี้ห้องโอ้โหสว่างจังข้างหน้านี้นะครับห้องนี้ก็จะเป็นตัวของ ตะขาบนะครับผมตะขาบก็จะง่ายๆหน่อยนะครับ ก็ไปอยู่มุมใดมุมหนึ่ง มันเกิดไหนวะเนี่ย ฮะมันเกิดตัวเดียวเหรอ อ๋อเพิ่มระดับหรือว่าหนาวอ่ะ ผมไม่รู้อ่ะ อ้าวทำไมผมเห็นตัวเดียวอ่ะ เวฟละตัวเหรอ ก็ดีนะอย่างเงี้ย เราต้องรีบฆ่าว่ะ มันไปไหนแล้ววะ อ๋อนี่อยู่นี่ อุ้ยเกือบโดน โอ้เวลตัวเวลตัวโอเคต้องใช้ปืนยิงนะท่านผู้ชม ผมหามันไม่เจอว่ะ มันเกิดไหนวะอ๋อข้างหลัง โอเค เกิดไหนอีกเกิดไหนอีกเร็วเร็วเร็วมา ฮะ อ๋ออยู่นู่นอยู่นู่นขามาแล้ว โอเคล่วงครับผม โอเคล่วงละถือว่า ง่ายๆด่านนี้ก็ง่ายๆครับผมมา ต่อไปเราจะไปทางไหนวะทางโน้นทางโน้นทางโน้น โอเคมา โอเคแล้วหลังจากนั้นเราจะไปเจอแล้วเขาจะมีให้เลือกระหว่างเจอแรดก่อนเจอห้องแรดก่อนหรือว่า ไปเจอห้องของ คาโน่กับคอมปี้ก่อนก็ได้แต่ผมจะเจอแรดก่อนเพราะว่าผมไม่อยาก ไปกำแพงตุ้มตั้มนะครับเนี่ยข้างหน้านี้มันจะเป็นกำแพงตุ้มตั้มเห็นปะ ขี้เกียจมานั่งนับนะครับผมไม่ใช่อะไรหรอก โอเคข้างหน้านี้จะเป็นห้องแรดก่อนนะครับผมไม่ต้อง save หรอกไปลุย วิธีการจะมีเสาไหมเนี่ย เสาน่าจะเป็นต้นนี้แต่ว่าต้นนี้แคบไปน่าจะอยู่ยาก ยิงสดเลยแล้วกันฮะ โอเคฮะยิงแล้วก็วิ่งไปฮะ โอเคมันส่งเราละ มันส่งเรามาตรงนี้ มาต่อครับผม มาต่อครับผม โอเคตุยแล้ว โอเคล่วง ต้องยิงให้3ตัวต้องยิงให้หมดใน6แม็กอะไม่งั้นเดี๋ยวเสียจังหวะฮะ โอเคผมต้องวิ่งก่อนอันนี้มัน มองไม่เห็นโอเคล่วง ล่วงโอเคอีกเวฟหนึ่ง อีกเวฟหนึ่งเท่านั้นครับผม ถ้าเกิดตรงนี้คือจบเลยนะ โอเคตรงนู้นอีกหนึ่งตัว ตรงนี้ เรียบร้อยครับผมผมกะแล้วเชียวมันต้องใส่กระสุน โอเคไม่เป็นไรถือว่ารอดละ ห้องนี้ยังไม่มีอะไรครับเดี๋ยวขึ้นไปเอาของ นี่ก่อนขึ้นไปเอาของพรีเมียมก่อนนะครับคือห้องข้างบนนี้นะครับเป็นห้องของคาโน่กับ คอมปี้นะครับเราต้องฆ่าคาโน่ให้ได้ก่อน โอเคไป เราต้องฆ่าคาโน่ให้ได้ก่อนนะคาโน่แล้วก็ฆ่าคอมปี้ แต่ผมไม่รู้ว่าคาโน่ยักษ์หรือว่าโอ้โหคาโน่ยักษ์จริงด้วย ดาบฟันง่ายกว่าคาโน่ลืมไปว่ามันจะบั๊กนะถ้ายืนอยู่ข้างล่างมันอะดาบฟันนะท่านผู้ชมเนี่ยดาบฟันแค่นี้จบแล้วฮะ โอเค คอมปี้ก็จะตัวเล็กๆฮะฆ่าคาโน่เสร็จแล้วคาโน่ยักษ์ด้วยประเด็นอะ ใช้ปืนไม่ค่อยคุ้มนะเมื่อกี้เพราะว่ามันยิงช้านะปืนผมอะ ปืนมันยิงช้าไปหน่อย โอเค ระหว่างนี้นะครับ คนไหนที่สนใจอยากเข้าดิสนะครับ ดิสของผมเองนะ ก็สามารถเข้าดิสใต้ลิงก์นี้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะ เพราะว่าผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วเนาะ แล้วก็เข้าไปพูดคุยกันในนั้นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพูดคุยแบบ สนทนาบทสนทนาเลย หรือว่าจะเป็นการพิมพ์เอาก็ได้เนาะผมก็สร้างห้องไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม จะสอบถามอะไรเกี่ยวกับเกมก็ได้เหมือนกันเนาะ โอเค มา เราจะมาท่องกันครับผม หนาม ขวาน หนาม ขวาน หนาม โอเค แล้วก็มา ขวาน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว เมื่อกี้ผมโดนอะไรวะ เดี๋ยวผมรีเลือดก่อน เมื่อกี้ผมโดนอะไรอ่ะ โดนหนามเหรอ โอ้ เลือดผมเพิ่มไหมเนี่ย โอเค เพิ่มอยู่ เพิ่มอยู่ ได้ของพรีเมียมมาแล้วครับผม แวะดูของพรีเมียม อ๋อ ได้เป็นอันนี้ เฮ้ย ผมเกือบตุย ได้ไงวะเนี่ย อยู่ดีก็เกือบตุย เมื่อกี้น่าจะชนขวานหรือเปล่า แต่ว่าผมยังไม่ตายนะฮะ ยังไม่ตุย โอเค เดี๋ยวกลับไป เราก็จะกลับไปที่จุดกระโดดกัน แต่ว่าเราต้องไปเซฟจุดกระโดดอีกที่หนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องไปเอาของ เขาเรียกอะไร ไปเอาของเทคหลักนะครับผม ยังไม่ได้ของเทคหลักเนาะ โอเค เลือดใกล้จะเต็มแล้ว เบอร์นี้สัก2ขวดมา โอเค เต็มสักที มาท่องใหม่ครับใหม่ เมื่อกี้ผมไม่ค่อยได้ตั้งใจไง หนาม โอเค ขวาน เอาใหม่ รอครับ รอ หนาม มารอ เอาจริงละ ขวาน หนาม มา ขวาน แล้วก็หนาม เนี่ย เห็นไหม พอจริงก็ไม่โดนหรอก โธ่ ไม่ฮะ เมื่อกี้มันฟุก <laughs> จริงๆแล้วเมื่อกี้มันฟุกนะท่านผู้ชม โอเค มา เดี๋ยวเราจะเฮ้ย เมื่อกี้เกือบโดนยิง เดี๋ยวเราจะทำการใส่ชุดเทคนะครับผม แล้วก็วิ่งลงไปข้างล่างเนาะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะไกลนะครับ เพราะว่าคลิปมันจะยาวไป โอเค ตรงนี้ก็วิ่งลงไปยาวๆเลยฮะ เอ๊ะ ตรงนี้เราอยู่ห้องไหนเนี่ย อ๋อ ห้องนี้ แล้วก็ทะลุไปห้องนี้ โอเค ทะลุเสร็จแล้วก็วิ่งลงไปข้างล่างนู่น ใช่ไหม ไม่ถึงนี่หว่า มันอยู่ฝั่งนี้ นี่ ตรงนี้นิดนึง ฟึบ ข้างหน้านี้ไม่มีห้องอะไร ไม่มีตัวอะไรนะครับ เป็นห้องเฉยๆเนาะ แล้วก็ข้างล่างนี้ยังไม่มีกับดักใดๆทั้งสิ้นนะ วิ่งได้เลย โอเค แล้วก็มาตรงนี้ฮะ ไม่มีกับดักนะครับ กับดักจะเป็นจุดกระโดดของเรานั่นเองนะ อยู่ข้างหน้านู่นเลยนะฮะ ห้องนี้ก็ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะ ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อ โอเค จุดกระโดดจะถึงแล้วครับผมอยู่ถัดจากตรงนี้ไป นี่ครับผมเป็นจุดกระโดดนะ นี่ตรงนี้เลยจุดกระโดด นะครับ เป็นไอซ์จัมป์นะครับผม เดี๋ยวเราคงขออนุญาตเปลี่ยนชุดแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ทำการ กระโดดไป แต่ว่าต้องไป save ก่อนเนาะ โอเคครับผมท่านผู้ชมงั้นผมขออนุญาตออกไป save สักครู่ครับ โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชมตอนนี้ก็กลับมาจากจุด save แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมากระโดดกัน ก็สอนหลายครั้งแล้วเนาะวิธีการกระโดดนะครับ ก็รอไอ้เนี่ยถ้ามันมีอุปสรรคอะไรต่างๆนานาก็ช่างมันนะครับ เพราะว่าเราก็แค่รอให้มันขึ้นอ่ะ เห็นไหมมันก็จะลง เห็นไหมมันก็จะค้างนานใช่ไหมซึ่งก็คือยืนจุดนี้อ่ะยืนจุดตรงขอบๆนี้ก็ได้อ่ะ เป็นประมาณตรงนี้นะครับเนี่ยวิ่งไปแล้วก็กระโดดตรงโน้นนะครับ โดดดีๆนะท่านผู้ชม จริงๆเหยียบไปตรงนี้ก็ได้นะ เดี๋ยวผมเหยียบให้ดูแล้วก็ไปตรงนู้นก็ได้นะจริงๆอ่ะ นะครับ จริงๆก็คือไปง่ายเหมือนกันแต่ว่าไม่เอาดีกว่า เพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับเทคนิคนี้เดี๋ยวงงนะครับ พอเวลาไปเจอลาวาจัมแล้วจะงงเอานะครับ มาเริ่มโดดกันเลยครับ รอให้มันขึ้นก่อน นะฮะผมจะนับหนึ่งสองสาม ไปปุ๊บโอเคนะครับ แค่นี้พอแล้วก็ยืนตรงนี้แหละนะครับ แล้วก็เอ้ยไม่ยืนตรงนี้นะยืนตรงนี้ดีกว่านะ ไปเหยียบตรงนั้นโอเค รอฮะรอให้มันขึ้นอีกรอบนะฮะโอเคมา หนึ่ง สอง สาม ไปฟึบเนี่ยแค่นี้พอนะครับนี่ไม่มีอะไรเลยเห็นไหม ง่ายๆครับ แต่ว่าตอนนี้ผมเลื่อนรถ ตอนนี้ผมเลื่อนรถละผมลืมดู โอเค ตรงนี้ก็ค่อยๆไปฮะค่อยๆเดินก็ได้แล้วแต่นะฮะ ยังไม่ใช่นี้นะครับผมนี่อันนู้นเลยนะฮะ มันอยู่ตรงนู้นเลยฮะเทคหลักเราโอ้โห อยู่อย่างไกล มาอยู่แบบคนมาอยู่แค่กล่องเดียวตรงนี้ไม่ค่อยคุ้มเลย จริงๆอะผมสังเกตหลายรอบแล้วว่าผมอะ กินยาเลือดเปลืองมาก ทุกครั้งเลือดผมลดนิดหน่อยลดนิดหน่อยผมกด5กด5กด5แต่ลืมไปว่า1กับ1ขวดอะจะเพิ่ม40หน่วย ซึ่งผมกด5มันเพิ่มเป็น200เว้ยแต่ว่าเลือดอะมันไม่ลดถึง200 <laughs> งงไหมท่านผู้ชมเนี่ยผมกดเพลินไปหน่อย โอเค วิธีการกระโดดก็คือประมาณตรงนี้เลยนะครับผมอ่ะรอให้มันขึ้นเหมือนเดิมนะเล็งตรงกำแพงนะอ่ะขึ้นแล้ว1 2 3ไปปึ๊บโอเค จบตรงนี้นะครับ แล้วก็รอให้มันขึ้นอีกทีหนึ่ง รอให้มันขึ้นนะครับผมแล้วค่อยโดดนะ มา1 2 3ไปฟึบถึงแล้วนะฮะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่เป็นชุดเทคอีกแล้วกันนะเพราะว่า เพื่อเพิ่มความเร็วในการวิ่งนั่นเองนะเพราะว่าไม่อยากให้ท่านผู้ชมเสียเวลา โอเค ตรงนี้แล้วลงไปตรงนั้นนะฮะ ลงเลยฮะลงชิวๆฮะไม่มีกับดักใดๆทั้งสิ้นฮะเห็นป่ะมันเป็นดัน hard น่าจะ hard แค่บอสอะผมว่า ผมว่าน่าจะ hard แค่บอสมากกว่ามัน แล้วก็หนาวด้วยแหละมั้งน่าจะหนาวแหละนะ ผมว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับการหนาวอยู่หรอก โอเค ห้องข้างหน้าก็จะเป็นห้องของคุณ แรดใช่ไหมที่เราเจอแล้วเราก็จะมาตรงนี้นะครับ ห้องข้างหน้านี้แหละของจริง hard แบบของจริงฮะ คืออะไรรู้ไหมคือ ลาลาริโอลดเกาะ 100% นะ โอ้โห มันไม่สนใจเกาะเลย แต่ว่าผมจะต้องใส่ชุด เกาะอยู่ดีนะ เพราะว่ากันพิษมันนั่นแหละ เนี่ยแหละ อันนี้คือของจริงแล้วท่านผู้ชม แบบของจริงแบบจริงจังด้วย มา ผมไม่ save อะไรทั้งนั้นนะ ผมเข้าเลย โอ้โห โคตรน่ากลัว อย่าเกิด อุ้ย มันเกิดตรงนี้ อุ้ย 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 ตายได้นะ ตายได้นะ ใจเย็น ใจเย็น มีอะไรค่อยๆคุยกันดิ อุ้ย มีอะไรค่อยๆคุยกัน มีอะไรค่อยๆคุยกัน โอเค มีอะไรค่อยๆคุยกัน ผมต้องไปอยู่มุมใดมุมหนึ่งว่ะ เฮ้ย อุ้ย โอเค โอเค ค่อยๆคุย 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 ใจเย็น ใจเย็น เอ้ย ต้องตั้งสติดีๆนะท่านผู้ชม มันค่อนข้างที่จะ มันบางไว้ท่านผู้ชม มันก็คือแมงมุมทั่วไปเนี่ย แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะเร็วกว่าปกตินะครับ นี่ ค่อยๆ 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 เมื่อกี้ผมโลกไปหน่อยด้วยแหละนะฮะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมโดน ฉกไปทีหนึ่ง เอ้ย โดนยิงใยไปทีหนึ่งฮะ งงเลย โอเค ห้องนี้ละมั้งห้องบอส เอ้ย ไม่ใช่ เราจะออกไปทำไมอะ ห้องบอสอยู่ไหนวะ อ้าว อ๋อ บอสอยู่ข้างล่างสุด ขอโทษทีครับท่านผู้ชม <laughs> ขอโทษทีครับท่านผู้ชม บอสอยู่ตรงนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ โอเค โอเค ผมพาท่านผู้ชมงง จริงๆต้องออกไป save นะท่านผู้ชม ก็คือผ่านแค่นี้ก็คือต้องออกไป save นะครับ เพราะต่อไปนี่แหละคือของจริงฮะ แมงมุมยักษ์ของจริงฮะ โอ้โห ผมโคตรสุดเลย บอกตรงๆ ไม่อยากเปลี่ยนเกาะแบบเอาเกาะนี่เลยแล้วกัน มา เอาให้สุดแล้วกันมา เราจะเริ่มทำการเอาให้สุดที่สุดแล้ว เท่าที่จะทำได้ ยากันแมลงต้องกินนะฮะท่านผู้ชม ต้องกินยากันแมลง แล้วก็นี้ เราคงไม่ได้เดินไปไหนอยู่แล้วใช่ มีดดาบเราคงไม่ได้ใช้ ใช้น้ำฮะ ใช้น้ำกับใช้ ยานะฮะ โอเค เนี่ยประมาณนี้ผมว่าน่าจะโอเคละ อาหารนี่เผื่อกันหมดนะฮะ มา แต่เราว่าเดี๋ยวผมจะขออนุญาตออกไป save สักครู่แล้วกันนะ โอเคครับ ผมขออนุญาตออกไป save สักครู่ครับ ไปกันเลย โอเคครับผมท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็กลับมาจากที่จุด save แล้วเนาะ โอเค ขั้นแรกเราต้องกินยากันแมลงนะครับ แล้วก็ยาตีแรง ปึ๊บ แล้วก็รับเป็น weekly dungeon นะครับผม ประจำสัปดาห์นะ โอเค อย่างนี้เราก็เข้าไปเลยฮะ ไป let's go แล้วก็วิ่งไปทางซ้ายมือของตัวเองเสมอนะ ถามว่ายากันแมลงทำอะไรนะ หนึ่งเลยฮะ ยากัน เอ้า หนืด ยากันแมลงก็คือแบบประมาณว่า เดี๋ยวผมต้องนั่งก่อนนะ โอเค เปลี่ยนมุมมองด้วย คือยากันแมลงนะครับ ผมบอกตรงนะ มันก็ตรงตัวอยู่แล้วเนาะ ก็คือจะกันพวกกันแมลงให้เราที่แบบว่า เราไม่เห็นนะครับ มันไม่เห็นเราอะไรอย่างนี้ เฮ้ย ผมถูกปะวะเนี่ย ผมมาถูกปะวะ ผมอยู่ตรงนี้ถูกปะเนี่ย ถ้าไม่ถูกก็ค่อยว่ากัน เฮ้ยหรือว่ามันห้ามยิงมันเรื่อยๆวะ ไม่รู้อะผมขอลองก่อนถ้าไม่ได้ก็ ออกแล้วไปเซฟใหม่อะไรอย่างงี้ดีกว่า อย่าให้โดนอย่าให้โดน เอ้ยไม่โดนว่ะเอ้ยโดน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 อยู่ แต่นิ่งๆไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อนนิ่งไว้ก่อน มันยังไม่ได้ขนาดนั้นมั้ง โอเคค่อยๆก่อนค่อยๆหรือเราต้องนั่ง ถ้านั่งอ่ะเอ้ยนั่งไม่โดนนะท่านผู้ชม ถ้านั่งอ่ะผมไม่โดนผมนะ ถ้านั่งอ่ะไม่โดนผมเมื่อกี้อ๋อต้องนั่งเหรอ จริงปะเนี่ยต้องกดนั่งด้วยปะผมเพิ่งรู้ อันนี้คือผมผ่านไปแล้วรอบนึงแต่ว่ารอบนั้นผมไม่รู้ผมนั่งปะเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เจอมันแล้วอะหลังๆมานะ หลังๆมาผมก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วอะเพราะว่ามันแบบดันอะไรดันใหม่ๆมาเยอะแยะนะครับลูกน้องมันมองไม่เห็นเราหน้าเนี้ย นะครับผมลูกน้องมันมองไม่เห็นเรานะครับ เพราะเรากินยากัน แมลงไปแล้วนะครับเนี่ยเฮ้ยชิลนะเนี่ยกดนั่งทีหนึ่งนะท่านผู้ชมเข้ามาทางซ้ายมือแล้วกดนั่งทีหนึ่งนะ เฮ้ยเอาว่ะง่ายเลยเนี่ย เฮ้ยได้อยู่ อาจจะโดนหลงลูกหลงมาโดนบ้างแต่ว่ามันก็ไม่โดนตลอดไง เฮ้ยโอ้โห เนี่ย ได้นะเนี่ยท่านผู้ชม ทำเป็นเล่นไปชนะชิวๆเลยเนี่ย เนี่ยมันพ่นอะไรก็ไม่รู้เนี่ยตอนเนี้ยมันพ่นมั่วแล้วด้วยตอนเนี้ย เรียบร้อยท่านผู้ชม เฮ้ยเอาดีง่ายอย่างนี้เหรอ โอ้ก็เข้าแค่เข้าไปนั่งอ่ะเนี่ยเข้าไปเนี่ยชุดเนี่ยไอเสานี่เลยฮะแล้วก็นั่งไว้ทีหนึ่งปึ๊บ เอ้ยเจ๋งเจ๋งมันก็เหมือนแบบอันนี้ทีหนึ่งใช่ไหม โอเคเราก็ โอเคฆ่าลูกน้องมาได้แล้วทีนี้ ลูกน้องมันก็จะเนี่ยเดินโตเตโตเตอยู่แถวๆนี้ เนี่ย ยังไม่หมดตัวนู้นตัวหนึ่ง โดนปะวะ ไม่โดน โอเคเรียบร้อยแล้วฮะ นี่ก็ประมาณนี้นะวิธีการสู้บอสนะครับโอเคครับท่านผู้ชมก็ ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไรนะครับต่อท่านผู้ชมนะครับหรือว่ามีเทคนิคดีๆที่แบบท่านผู้ชมยังไม่ได้รู้แล้วก็มารับรู้กับคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe แน่นอนอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปที่มีสาระจาก YSNDP อีกนะครับผม แล้วก็ ถ้าเกิดว่าคลิปนี้ ดีต่อท่านผู้ชมดีก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยหรือว่าสามารถโดเนทได้ทางเบอร์นี้เลยนะครับผมโอเคครับผมวันนี้ YSCP ขอตัวลาไปก่อนครับผมขอให้ท่านผู้ชมสนุกกับเกมครับ See you again ครับบ๊ายบาย